เฮียหยงส่งผมมาเชิญชวนให้ท่านนายกเข้าร่วมทีมดอทเอกับเรา มิทราบว่าท่านจะเข้าร่วมทีมกับเราไหมครับท่าน
Taken place over the last two, two months or so.
ทำไมท่านถึงเลือกเล่นบาราทุมล่ะครับ
Uh, people are ready to rise up to the challenges.
แล้วสเต็ปในการเล่นบาราทุมของท่านนายกนี้เป็นยังไงมั่งครับ
Um, looking for ways to help those who have been affected by the
โอ้ ผมก็ใช้สเต็ปเดียวกับท่านนายกเลยครับตอนที่ผมเล่นเสือขาวมิราน่าครับ
Um, the leaders at first decided to accept. We thought we had succeeded.
แล้วท่านมีวิธีการออกของยังไงมั่งครับ ฮาร์ด ลิงเก้น แบ็คคิงบาร์
I should, I should point out to the violence. I should to crush to, to build a new future. Uh, well, you know, despite the violence, I know that there'll be feelings that still run high on, on both sides. I think uh, when we televised, uh, on, the army did not move in. What happens now?
ว้าว ฝีมือระดับท่านนายกคงสู้กับ เอ็ม วาย เอ็ม ได้สบายเลย ว่าแต่ท่านมีความประสงค์จะเข้าร่วมทีมกับเราไหมครับท่าน
Sure.
ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากเลยครับที่ให้ความร่วมมือเข้าร่วมทีม ดอทเอ กับเรา ว่าแต่ทีหลังท่านพูดภาษาไทยก็ได้ครับไม่ต้องพูดอังกฤษผมฟังไม่รู้เรื่อง